ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ อายวีระคนชัยภูมิ Channel ป้าสุชีวิตติดทะเล ยินดีต้อนรับสู่ห้องติวติวเข้ม มือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ ชิลมากเลยป้าสุ วันนี้ขอติวแบบชิลๆนะคะ กำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ <laughs> รอก่อนนะคะ วันเลื่อนเวลาเข้ามาหนึ่งชั่วโมง เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ ไปชวนเพื่อนๆมาเรียนนะคะ ใครอยู่กับวันตอนนี้ พี่วีระ ไอ้วีระกับป้าสุใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ สมาชิก วี ไอ พี มายังคะทุกคน มาหรือยังคะทุกคน กินแอปเปิลสีเหลือง <laughs> แอด เข้ามาปั๊บจ้องเล่นสติกเกอร์เลยนะ โอเค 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 โยโย่ โยโย่ เห็นไหม เมื่อเช้าไปตั้งสติกเกอร์ให้ใช้สนุกสนุก ตอนนี้ขอให้คนเข้ามาให้ครบ สิบ คนก่อนนะ เราจะเริ่มติวนะ ตอนนี้คอร์สแต่ละวันของเรานะคะ จะมีคนเข้าเรียนนะประมาณ ประมาณ อ่า หนึ่งร้อย สองร้อย คนค่ะ อุ๊ย น้องหมี น้องหมีอุ้มหัวใจน่ารัก น่ารัก ดูดิ ดูดิ เอาเล่นมาอีก เอาพระอาทิตย์สิ สู่เอาพระอาทิตย์สิ โอ้ยไม่ใช่สู่ แอด เอาพระอาทิตย์ พี่อ้อยสวัสดีค่ะ รอให้ครบ สิบ คนก่อนนะคะ มายูมิสวัสดีค่ะ เอาสีแล้วสีแล้ว รอให้ครบ สิบ คนก่อนนะคะ อืม พระอาทิตย์สวย พระอาทิตย์สวย สวัสดีค่ะคุณขวัญ ขอบคุณสำหรับค่าสมาชิกนะคะ ขอบคุณมากยินดีต้อนรับ วันตั้งใจ โอ้ ของขวัญกล่องสีม่วงก็สวย เล่นอีโมจิกันนะคะตอนนี้ ขวา คุณขวัญ อ่า เป็นสมาชิกช่องจะมีสิทธิ์ใช้สติกเกอร์ ที่วันสร้างมา เอ่อ <laughs> ที่วันสร้างมายูมิ <laughs> อ่านด้วยคุยด้วย ที่วันสร้างให้นะคะ แบบที่ป้าสุกับ เอ่อ แอดเสรีเกษตรอีสานเล่นสนุกเลย เออ สวยสวยสวย สวยเนาะ อยากให้ YouTube ปรับปรุงให้มี อ่า สติกเกอร์วิบวับบ้างนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวคนก็เข้ามา สิบ คนนะคะ ช่วยเรียกแขกให้วันหน่อย ใครมีเพื่อนไปชวนเพื่อนมาเรียนนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้ วันขอยินดีต้อนรับ และขอขอบพระคุณป้าสุสว